ตอนนี้นะคะ คนคนเครียดคือ แม่ค่ะ หนูไม่ลองกรี๊ดเลยค่ะ แต่ตอนนี้มีคนลองกรี๊ดค่ะ สวัสดีค่ะ ช่อง DEKPLAY ตามกระแส อย่าลืมกดติดตามที่นี่นะคะ
วันนี้เรามาที่โป่งแยงแอปมอนแจมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อ่าไปขึ้นไปเลย มาดูทางขึ้นเขา นะคะ คือแมปของเขานะคะ ว่ามีเครื่องเล่นอะไรบ้าง เยอะเลย ที่จริงเขามีที่จอดข้างบนนะคะนี่ จอดกันเต็มเลย อันนี้นะคะ ทุกอย่างนะคะ อย่างละร้อยห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวจะเล่นอะไร นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอขึ้นตัว จังเกิลคอสเตอร์นะคะ ตอนกับโอ๊คขึ้นคันหน้านะคะ
บีบีนั่งก่อนเลย
เรานั่งคันหลังนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจะไปแล้วนะคะ ยังไม่ไปนะคะ นี่คือเตรียมตัว
ตรงนี้ ทุกคน เดิน ทุกคนนี่
นี่ช้าๆไง
เอ้า
เดี๋ยว มันยากตรงที่มันต้องดันเองนั่นแหละลูก เราค่อยๆไปเนาะ ไปลูก
อยากเอาแรงเลยอ่ะ อยากเอาแรงเลยอ่ะ
อือ
ทุกคนหนูอยากเอาแรง
พี่พี่เกียจเอาแรงแล้วนะ
เอาเลยค่ะทุกคน
ถือเลยนะ
เอาเลย
โอ้พี่พี่กลัวล่ะ
เอาแรงแรงเขาบอกว่าห้ามเบรกห้ามจอด
ยัง
ตรงนี้ห้ามเบรกห้ามจอดนะคะ
คนเสี่ยวคือแม่นะไม่ใช่ลูกก็ได้พี่พี่กลัวเนี่ย
เฉียวๆคำนั้นๆ
อ๋อมันจอดถ่ายรูปตรงกลางทางได้ด้วย แต่เขาไม่ให้จอดแต่ว่าให้เบาๆอย่างนี้ใช่ไหม คนร้องฉันอยู่คนเดียว แม่ร้องอยู่คนเดียวลูกไม่ร้องเลยเลย
ห้ามหยุดห้ามหยุดลดความเร็วเขาบอกว่าลดความเร็ว
มีรถอยู่
จะตกใคร
เขาบอก
อันน่ะ
อ๋อมันจะขึ้นดอยไง
อ๋อมันจะขึ้นดอยนะคะทุกคนมันก็เลยช้าว้าย
ใช่แล้วมันน่าจะ
มันจะขึ้นดอย
เขาบอกว่าให้ปล่อยมืออ่ะตรงนี้ปล่อยมือได้ อ่ะตรงนี้ก็ปล่อยมือได้นะคะ
ตอนนี้ปล่อยมือนะคะเพราะว่ามีป้ายนะคะ
มันมันเหมือนมันจะขึ้นเนินนะคะ แล้วเขาก็เลยให้เราปล่อยมือได้นะคะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะเขาว่าปล่อยมือได้นะคะปล่อยมือ อันนี้นะคะคือกล้องหน้า
มาเบบี้ถ่าย อันนี้คือที่เราลงมาทั้งหมดเนี่ยนะคะนี่ แล้วนี่ก็เรากำลังขึ้นเนินไปเนี่ยนะคะ อันนี้เขาจะเป็นช่วงที่ไม่ต้อง
เดี๋ยวเรา ไม่ต้องไม่ต้องปล่อยเอ้ยไม่ต้องจับ
ใช่ไม่ต้องจับมือ
ตอนนี้นะคะคนคนเครียดคือแม่ค่ะหนูไม่ลองกรี๊ดเลยค่ะแต่ตอนนี้มีคนลองกรี๊ดค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ตอนหนู พี่ตอนหายแล้วค่ะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ
นี่นะคะ นี่ เป็นป้ายเขา เขามีให้ถ่ายรูปนะคะ
ไหนละ
มีโดนแล้วนะคะ เล่นแทมโบลีนกันนะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สิบนาทีนะคะ เอ้ย เอาเด้งๆเลยครับ เอาแรงๆลูก <laughs> โอ้ อีกที เอาแรงๆ จำค่ะ
เบบี้แล้วเบบี้ตอนลงให้หน่อยใครก็ได้ดึงให้หน่อย
พี่ตันจะดึงได้ไงเนี่ย ไอ้ดิ <laughs>
ตอนแรกๆก็สนุกตอนหลังๆเริ่ม
ไม่ไหวอ่ะ
นี่นะคะ วันนี้นะคะ เรามาพักเชียงใหม่นะคะ ที่โรงแรม kampaengngamhotel นะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ซึ่งที่จอดรถเราจะต้องมาจอดแถวข้างทางอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะไม่มีที่จอดรถในโรงแรมนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันเลย นี่ก็จะเป็น reception นะคะ นี่เป็นที่พัก เนี่ยนะคะ พอเข้ามา ก็จะเหมือนเป็นโซน ห้องนั่งเล่นนะคะ นี่นี่มีบันได ลิฟต์จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เป็นโซน ห้องนั่งเล่นห้องพักนะคะ ก็จะมีหนังสือมีเทป นี่เป็นเทป เก่าๆนะคะ เทปเพลงเก่าๆ ก็จะเป็นบาร์เล็กๆ เรามาตอนเช้านะคะ ก็ยังปิดอยู่ จะเป็นโซนข้างนอกที่จะมีสระว่ายน้ำนะคะ อันนี้เป็นส่วนของสระว่ายน้ำนะคะ เรามาว่ายตอนเช้านะคะ เพราะว่าเมื่อคืนเรามาดึกมากเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้มาว่าย
ถ้าใครชอบเล่นสวนสนุกก็อย่าลืมมาร้านนี้นะคะเอ้ยก็อย่าลืมมาที่นี่นะคะ
เอาใหม่ เอาใหม่ เริ่มใหม่
ถ้าใครชอบเล่นสวนสนุกก็อย่าลืมมาที่นี่นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย และอย่าลืมติดตามช่อง DEKPLAYตามกระแสด้วยค่ะ บ๊ายบาย
นู่นเขาเล่นกันอยู่ตรงโน้นนู่
ทำไมมันขึ้นยาก แต่ดูเราดิอันนี้คือทางลง
น เราต้องเดิน Jungle Walker กลับไปนะคะนู่นค่ะ Jungle Walker ของเรา
คนที่ไม่เอารถมา
รถอยู่ตรงนู้น
ขอให้เตือนนะคะ เอารถขึ้นมาเลยค่ะ ขับขึ้นมาเลยค่ะไม่งั้นเดี๋ยวอย่างนี้ค่ะ